สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปในวันวานอันแสนสนปนหะของเรา วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ที่รับรองว่าวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างคุณต้องเคยเจอ ใช่แล้วครับ เราจะไปรำลึกถึงเรื่องราวสุดป่วนในโรงเรียนยุค เก้าสิบ ที่มีเกมคอมพิวเตอร์ แปด บิต สิบหก บิต เป็นพระเอกจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นแค่ได้ยินเสียงเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แสนจะเชื่องช้า หัวใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะแล้ว โดยเฉพาะตอนที่หน้าจอขึ้นคำว่า C colon นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความมัน ใครที่เคยเป่าตลับเกมจนแก้มป่อง ใครที่เคยเถียงกับเพื่อนเรื่องสูตรเกม ใครที่เคยแอบเล่นเกมใต้โต๊ะเรียนจนครูจับได้ เตรียมตัวขำ เตรียมตัวคิดถึงกันได้เลยครับ เพราะเรื่องราวเหล่านี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในเกมในความทรงจำ Gen Generation For Me ของเราในวันนี้ พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย เรื่องราวของทีมพยัคฆ์ขวนเฮิร์นฮาวและโค้ชอัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าในชีวิตจริงนั้น ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณล่ะครับ เคยเจอกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะหมดหวัง แต่สุดท้ายกลับพลิกกลับมาได้หรือไม่ หรือคุณกำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้อยู่ตอนนี้ จงจำไว้ว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะ และความพยายามคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่เราสามารถเป็นที่หนึ่งในแบบของเราได้เสมอ เพียงแค่เราไม่หยุดที่จะสู้ ผมหวังว่าเรื่องราวของพยัคฆ์ขวนฮาวจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลุกขึ้นสู้ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Liger Storytelling ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวแปลก ๆ ที่น่าสนใจ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีกมากมาย และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณกันด้วยนะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ อุ่นแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ เรื่องราวของทีมพยัคฆ์ห่างเหินฮาว และโค้ชอัญญา เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่า ในชีวิตจริงนั้น ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณล่ะครับ เคยเจอกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะหมดหวัง แต่สุดท้ายกลับพลิกกลับมาได้หรือไม่ หรือคุณกำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้อยู่ตอนนี้ จงจำไว้ว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะ และความพยายามคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่เราสามารถเป็นที่หนึ่งในแบบของเราได้เสมอ เพียงแค่เราไม่หยุดที่จะสู้ ผมหวังว่าเรื่องราวของพยัคฆ์ห่างเหินฮาวจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลุกขึ้นสู้ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Like a Storytelling ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวแปลก ๆ ที่น่าสนใจ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีกมากมาย และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณกันด้วยนะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ คุณแล้วพบและแล้ว จุดเริ่มต้นของแผนลับฉบับเกมเมอร์ก็เริ่มขึ้นจำได้ว่ามันเริ่มมาจากไอ้แบงค์ที่วันหนึ่งมันมาโรงเรียน พร้อมกับรอยยิ้มกรุ้มกริ่มผิดปกติ มันกระซิบกับผมว่า เฮ้ย กูมีของเด็ด แล้วมันก็ล้วงเอาฟลอปปี้ดิสก์สีดำแผ่นเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ บนฟลอปปี้ดิสก์มีเขียนด้วยลายมือหยาบๆว่า ลับสุดยอด แค่เห็นคำว่า ลับสุดยอด ก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ฟลอปปี้ดิสก์ธรรมดาธรรมดา แน่นอน ไอ้แบงค์เล่าว่าพี่ชายของมันไปก๊อปปี้เกมใหม่มาให้จากร้านเกมใต้หอพัก แถมยังบอกว่าเป็นเกมที่โคตรมัน กราฟิกนี่แบบ สิบหก บิตเลยนะเออ ตอนนั้นคือแบบตื่นเต้นจนแทบจะหยุดหายใจ ความรู้สึกเหมือนได้ครอบครองสมบัติล้ำค่าอะไรบางอย่างเลยครับ เราสองคนก็เลยเริ่มวางแผนกันทันทีว่าจะเอาเกมนี้ไปเล่นยังไงในโรงเรียน โดยไม่ให้ครูสมศรีจับได้ ซึ่งแผนแรกของเราก็คือจะใช้ฟลอปปี้ดิสก์อันนี้แหละครับ เป็นอาวุธลับในการลักลอบนำเกมเข้าไปในห้องคอม ฟังดูเหมือนหนังสายลับเลยใช่ไหมครับ แต่สำหรับพวกเราตอนนั้นแล้ว มันคือภารกิจระดับชาติเลยทีเดียว เรื่องราวของทีมพยัคฆ์เหินหาว และโค้ชอัญญา เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่า ในชีวิตจริงนั้น ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณล่ะครับ เคยเจอกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะหมดหวัง แต่สุดท้ายกลับพลิกกลับมาได้หรือไม่ หรือคุณกำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคอย่างไร สรักที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้อยู่ตอนนี้ จงจำไว้ว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะ และความพยายามคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่เราสามารถเป็นที่หนึ่งในแบบของเราได้เสมอ เพียงแค่เราไม่หยุดที่จะสู้ ผมหวังว่าเรื่องราวของพยัคฆ์เหินหาวจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลุกขึ้นสู้ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Liger Storytelling ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวแปลก ๆ ที่น่าสนใจ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีกมากมาย และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณกันด้วยนะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณนะคุณแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ เรื่องราวของทีมพยัคฆ์เหินหาว และโค้ชอัญญา เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่า ในชีวิตจริงนั้น ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณล่ะครับ เคยเจอกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะหมดหวัง แต่สุดท้ายกลับพลิกกลับมาได้หรือไม่ หรือคุณกำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้อยู่ตอนนี้ จงจำไว้ว่า หัวใจที่ไม่ยอมแพ้คือกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะ และความพยายามคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้เราจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่เราสามารถเป็นที่หนึ่งในแบบของเราได้เสมอ เพียงแค่เราไม่หยุดที่จะสู้ ผมหวังว่าเรื่องราวของพยัคฆเหินหาวจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลุกขึ้นสู้ และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Liker Storytelling ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวแปลกๆ ที่น่าสนใจ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีกมากมาย และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณกันด้วยนะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณอุ่นแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ และวินาทีระทึกก็มาถึง เรากำลังอยู่ในภารกิจสุดท้ายของเกม บอสใหญ่กำลังปรากฏตัวขึ้นบนหน้าจอ เสียงเพลงประกอบเกมที่เร่งเร้า ยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นไปอีก ผมกับไอ้แบงค์จ้องหน้าจอไม่กระพริบตา เราสองคนประสานงานกันอย่างดี ผมเป็นคนคอยบังคับตัวละคร ส่วนไอ้แบงค์จะเป็นคนบอกว่าต้องกด skill อะไรตอนไหน มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบ เหงื่อแตกเต็มหน้าผาก มือไม้สั่นไปหมด เพราะรู้ดีว่าถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียว ก็จะต้องกลับไปเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น จังหวะที่บอสใหญ่ปล่อยพลังใส่ พวกเราก็ต้องหลบหลีกให้วุ่น แล้วสวนกลับไปด้วย skill ที่รุนแรงที่สุด เสียงคีย์บอร์ดที่ดังตักตักตักรัวรัวมันคือเสียงของความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเรา เราไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเล่นเกมธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการพิสูจน์ฝีมือ และการเอาชนะศัตรูทั้งในเกมและในชีวิตจริง ทุกอย่างมันปะปนกันไปหมด ความตื่นเต้น ความกลัว ความหวัง และแล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้น ไม่ใช่ระฆังเลิกเรียนนะครับ แต่เป็นเสียงเอฟเฟกต์ในเกมที่บ่งบอกว่า เราชนะแล้วโวโว Victory ตัวอักษรสีทองอร่ามปรากฏขึ้นบนหน้าจอ พร้อมกับเสียงเพลงประกอบที่ดังกระหึ่ม ผมกับไอ้แบงค์ลุกขึ้นยืนและตะโกนลั่นห้อง Yes สำเร็จแล้ว เราสองคนกอดคอกันกระโดดโลดเต้นเหมือนคนบ้า ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบมันเป็นความสุขที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยครับ มันไม่ใช่แค่การเอาชนะบอสในเกม แต่มันคือการเอาชนะความกลัว การเอาชนะความท้าทาย การเอาชนะศัตรูที่ซ่อนเร้น ทั้งหมดที่เราเผชิญมา ทั้งแม่ที่คอยจับตาดู ทั้งครูสมศรีที่คอยสอดส่อง ความสำเร็จครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ของเราสองคน แต่มันคือความสำเร็จของพวกเราทุกคนที่เคยแอบเล่นเกมในคาบเรียน ความสำเร็จของพวกเราที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่เรารัก แล้ววินาทีนั้นเอง เสียงกรีดร้องของครูสมศรีก็ดังขึ้น นี่พวกเราทำอะไรกัน พวกเราหันไปมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่ใบหน้าของพวกเรายังคงเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ ถึงแม้จะโดนทำโทษ แต่ความสำเร็จในครั้งนี้มันคุ้มค่า หลังจากวันนั้น พวกเราก็ยังคงแอบเล่นเกมกันต่อไป แต่คราวนี้พวกเราไม่ได้เล่นกันแค่สองคนแล้ว ข่าวลือเรื่องเกมใหม่ที่โคตรมันส์ได้แพร่กระจายไปทั่วห้อง เพื่อนคนอื่นๆ ที่เคยโดนครูสมศรีจับได้บ้าง โดนแม่ห้ามเล่นบ้าง ก็เริ่มมาร่วมวงกับเรา จากที่เป็นแค่แผนลับฉบับเกมเมอร์ของผมกับไอ้แบงค์ มันก็กลายเป็นภารกิจของพวกเรา ทุกคนในห้อง พวกเราเริ่มแบ่งหน้าที่กัน บางคนเป็นคนดูต้นทาง บางคนเป็นคนคอยเตือน บางคนเป็นคนเอา floppy disk มาให้ การเล่นเกมในห้องคอม มันไม่ใช่แค่การเล่นเพื่อความสนุกอีกต่อไป แต่มันคือการสร้างมิตรภาพ การสร้างความทรงจำร่วมกัน การสร้างช่วงเวลาที่เราได้หัวเราะ ได้ตื่นเต้น ได้ลุ้นไปด้วยกัน ซึ่งความทรงจำเหล่านี้แหละครับ ที่เป็น Gen for Me หรือ Generation for Me อย่างแท้จริง มันคือยุคที่พวกเราเติบโตมาพร้อมกับเกมคอมพิวเตอร์ แปด บิต และ สิบหก บิต ยุคที่การเล่นเกมไม่ใช่แค่การเล่นฆ่าเวลา แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นยุคที่เราได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม การวางแผน การเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการร่วมมือกันเอาชนะศัตรูที่ซ่อนเร้น และนี่แหละครับ คือเรื่องราวความทรงจำในวัยเรียนของผม ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความตื่นเต้น และมิตรภาพที่ไม่มีวันลืม หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนย้อนกลับไปในวันวานอันแสนสดใส และนึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยเล่นเกม แปด บิต สิบหก บิตกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี่ต้องมีเกมในความทรงจำของตัวเองอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตของเรา มันคือส่วนหนึ่งของ Gen for Me ของพวกเราทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวความทรงจำเกี่ยวกับการเล่นเกมในวัยเรียน หรืออยากจะแบ่งปันเรื่องราวความทรงจำสุดฮาอื่นๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปนี้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ผมเล่าเรื่องความทรงจำสนุกๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe ช่อง Memory Class ของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน Memory Class ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ